สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องมามื้อนี้พากินของสุกเด้อพี่น้อง ทอดไก่พี่น้องทอดไก่ ทอดไก่ให้เมลานี่มาเด้อพี่น้องเด้อมากินทอดไก่นำกัน วันนี้จะกินของสุกสักหน่อย เพราะว่าปกติจะกินของดิบ <laughs> เอิ้นสุผู้สุคนเด้อทอดไก่เหลียงอุยหุยพี่น้องสุปแป้งทอด แป้งโกกีบ้านเฮาพี่น้อง กับนึ่งข้าวเหนียว ของโปรดเมลานี่ เมลานี่กินตาไก่พะนะเพิ่นว่า <laughs> ไก่มันแซ่บพี่น้องมาเบิ่งข่อยนึ่งข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง ข่อยนึ่งข้าวเหนียวเป็นแบบนี้พี่น้อง หวดบ่ใส่หวดมีหม้อหนึ่งมีแต่ว่าบ่ใส่เอาแบบแบบนี้เลยนี่ เฮ็ดง่ายง่ายอันนี้หม้อทั้งใต้พี่น้องนี่อันนี้หม้อหม้อข้างใต้ อันนี้คือเอาตะแกรงตะแกรงเป็นอ่า เป็นอลูมิเนียม พี่น้องทางยุโรปเฮ็ดเด้อพี่น้องสำบายบ่เฮาบ่ต้องใส่หวดให้เกะกะเพราะใส่น้อยๆก็สุกเร็วเห็นบ่ นุ่มหอม นี่ สะดวกสบายพี่น้อง จ้าบ้านเฮาใส่หวดเหรอวะบ้านเฮาเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เนี่ย ตะแกรงแบบนี้ สำหรับอ่าบ่หลายคนเนาะของข่อยก็กินนะไผกินกับเมลานี่กับแม่ ตัวนี้ เป็นบาซี่คนก็อิ่มพี่น้องนี่ใส่แบบตะแกรงมานี่ แล้วก็ฝาปิดปั๊บจังซี่ นี่ได้เลย สำบาย ถ้าเฮาหวดเนาะถ้าเฮาหวดมันก็สิ ใหญ่เนาะ มีอยู่เด้บ่แม่นว่าบ่มีเด้แต่ว่าแบบนี้สะดวกกว่าผู้ลางคนเพิ่นอันเฮ็ดใส่อัน ไมโครเวฟพะนะพี่น้อง ผู้ลางคนเฮ็ดใส่ไมโครเวฟ แต่ค่อยถนัดแบบนี้ มาเด้อจ้าเด้อ เอิ้นสุผู้สุคนเด้อพี่น้องป้องปาย มากินนำกัน แซ่บๆ ปฏิสิทอดไปเรื่อยๆสองคนคือหลายแท้โลกว่าพี่น้องสองโลสองโล สิทอดสองโล มาเด้อพี่น้องบัดนี้ กับข้าวเหนียวร้อนๆสุกแล้วค่ะข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆ ใส่แป้งโกกิ อืมพี่น้อง ของแซ่บของแซ่บ อยู่บ้านเฮาสำบายเนาะพี่น้องเนาะ หาซื้อกิน อยู่นี่ซื้อเอง มักเองพี่น้องมันค่อยแซ่บ อืม ไปกินก่อนพี่น้องบัดนี้ คันได้ลงมือ อดบ่ได้ หลายเดือนแล้วบ่ได้กินข้าวเหนียว ข้าวแพงพี่น้อง นี่ได้คิดอยากนี่มากินนะไก่ในดอกบ่ได้เขาเลยเอาข้าวเหนียวมาใส่ บายบายเด้อพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงเฮงๆปังๆสุขทุกคนเด้อ ถึงรางวัลที่หนึ่งบายบายจ้า จุ๊บๆ